ครับกลับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้มีอีเวนต์จี้ใหม่มา เป็นจี้ สามอย่าง มีเป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เห็ดลูกโป่ง แล้วก็เป็นเครื่องดื่มวิเศษสีรุ้ง ที่แรกก็เป็นไพ่ครับไพ่ไพ่เริ่มเกมมาให้เลือกมีสาม op ก็คือเป็นนางฟ้าปีศาจแล้วก็หญิงสาว นางฟ้าก็โอกาสขโมย marble เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกก็เพิ่มค่าผ่านทาง ปีศาจก็จะเป็น ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตก landmark ครับ มีกักขังฟองสบู่ แล้วก็เพิ่มค่าผ่านทาง แล้วก็หญิงสาว ก็จะเป็นเมื่อตก landmark เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเรียก ฝั่งตรงข้ามเข้ามาครับ แล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามตกเพิ่มเงินเหมือนเดิม แล้วก็เมื่อตก landmark มีโอกาสห้าสิบย้ายทันทีไปหัวมุม ก็คือย้ายไป มุมไหนก็ได้ประมาณนั้น แล้วก็เห็ดลูกโป่งนี่อันนี้สิ่งสิ่งที่ผมอยากได้ เมื่อทอยฟ้าทอยผ่านผ่านฝั่งตรงข้ามนะ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะผลักไป landmark เราหรือว่าที่เราแบบสุ่ม แล้วก็มีการวิกหนึ่งครั้ง ขังคุกด้วย แล้วก็ ไม่ใช่ดิ มีการวิก ถ้าเกิดคำเตือน victory ขึ้นก็คือขังเลย กับ ถ้าเกิดย้ายสองครั้งขึ้นไปก็ติดคุก เอ้ยไม่ใช่ติดคุก ส่งไปก่อร้าง เออ แล้วก็มีเป็นเครื่องดื่มวิเศษสีรุ้ง ก็เมื่อมีคนอื่นสร้าง landmark เราก็มีโอกาสสร้าง landmark เหมือนกัน แล้วก็สุ่มยิงระเบิด แล้วก็เมื่อจบ turn สร้างกับดักสปริงประมาณนี้ ก็ให้หาเหมือนเดิม A บวก แต่ว่าไอเนี้ยมันใช้แค่สี่ ก็คือต้องหานี่แปด แปด แปด ต้องหาอย่างละแปด แปดพันผมว่าน่าจะพอนะ ไม่รู้ดิ ต้องลองดู แล้วก็จะมีพวกจี้ rerun ครับ จี้พวกนี้ผมว่ามองดูก็น่าใช้สุดก็น่าจะเป็น ใหม่นะครับเพื่อสายวิกนะ ก็ ไม่ได้ใส่ มันก็เป็นเรียกครับ เรียกแล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ก็ได้รับเมล็ดพันธุ์ แล้วก็มีขังคุกรอบครั้งหนึ่งเหมือนกัน ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นเก็บของเก็บไอ้นี้ แลกของแลกของ ประมาณนี้ แล้วก็ ดีว่าก็ยังอยู่ ใครที่อยากหาตัว แล้วก็มีเล่นได้ได้ของได้ของนี้ก็ดีนะเนี่ย เล่น LINE อะ LINE victory ได้กล่องมาสุ่มเลย หนึ่งชิ้นแน่ๆ แล้วก็มีเพชร มีพงมีเพชรแจกอันนี้ผมเล่นไปละรอบหนึ่ง ได้กล่องมาละ เดี๋ยวเรามา ลองดูว่า เราจะได้หรือเปล่า ภายในแปดพันเพชรได้ไม่ได้แต่ผมก็คงนี่แหละมันผมดองอันนี้ไม่อยู่นี่ เดี๋ยวก็ไปเล่นแล้วก็เอาสองเอาอีกพันพันพันเพชรมา งั้นก็เปิดนี้ก่อนเลยห้า ปึ๊บ ไม่ออก ไป ลุย น่าจะได้แหละ น่าจะหมดไม่เกินหมื่นหรอก เดี๋ยวไปหาเพชรมาเพิ่มเอา เฮ้ย A บวกว่ะ A บวก เราต้องการ A บวกแปดชิ้นมันจะมาหรือเปล่าแปดชิ้นน่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว A บวกไม่ออกเลย เฮ้ย เกมเกม เกมโหล A บวกน้อง เอ้ยมาหนึ่ง หนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้วเรานับหนึ่งแล้วนะ นับสองเปล่าเฮ้ยยังยัง โอ้โห A บวกออกยากนะเนี่ย ขอ A มาเยอะก่อน มาเปล่า A ยังไม่ค่อยออกเลยนะ ไม่ดูดิ A ก็ออกยากกว่าเนี่ยทำไปเล่นไป ดูดิเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีสิทธิ์แปดพันไม่ได้นะ โอ้โห หนักอยู่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวรีร้านรอบหนึ่งรีร้านรอบหนึ่ง มีเป็นร้านค้าลึกลับนะเป็นเมกาเมกาห้าอัน เก้าสิบบาทเก้าประมาณร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆก็ แต่ว่าผมยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นเลยดิหาจี้ก่อนตอนนี้เฮ้ย A บวก เฮ้ย อีเวนต์นี้รู้สึกว่าออกยากกว่าอีเวนต์ก่อนอีกนะ ดีไม่ดี A เราไม่ครบด้วยนะ A บวกเราครบแต่ A เราไม่ครบมันเนี่ย A ก็ออกยากเหมือนกัน ต้องเปลืองเงินมั้ยเนี่ยต้องเอาเงินไปเติมเพิ่มมั้ยเนี่ย ไป ไปไวไปไว ไม่ออกเลย เฮ้ยมาลูกโป่งมาสวย A บวก A บวก เดี๋ยวถ้าเกิด A บวกมาแล้วเราไปเปิดกล่อง A บวกอย่างเดียวก่อน ไม่มาเฮ้ยสวยมาอยู่ A ปึ๊บ เฮ้ยมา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  A เริ่มมาละ A เริ่มมาละไป ฮึบสวยสองอัน อีกหกอันอีกหกอัน อีกหกอัน อีกหกอัน หมดตอนนี้หมดไปพันพันนิดๆละ เฮ้ยฮึบฮึบ ไม่มา โอเค ยังไงต่อโอ้ยสวยลูกโป่งมา ขี่มาโอเค A บวกสวยสามละสามแล้วนะสามละสามละ สามละอีกห้าอันอีกห้าอัน อีกห้าอันอีกห้าเจ็ดพันเพชรน่าจะมีโอกาสออกอยู่ เฮ้ยเอาสีทอง เอสบวกเอสว่าแล้วเมื่อกี้มันออกสีทองอ่ะ เลื่อนมาตรงนี้ก่อน ครั้งสุดท้ายแล้วก็โอ้ยสวยลูกโป่งมาไม่มาบ่อยอยู่นะเนี่ยลูกโป่ง น่าจะได้นะทุกคนน่าจะได้น่าจะได้ถ้าไม่พลาดอะไร เหลือเพชรดีไม่ดีอาจจะเหลือเพชรอยู่เอาไว้ต่อเว้นหน้า ตอนนี้ต้องการรองเท้ารองเท้าโครอ่ะเออ อืม S บวก S พูดผิด S บวกอะไรวะ S ธรรมดา โอ้ A บวก A บวกนะครับ A บวกขาดอีกห้าอัน โอ้โห A บวกน้อย โอ้ โอ้โหไม่ออกเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ S ลูกโป่งออกโอเคอยู่ โอ้เดี๋ยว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  A บวกน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเช็คอีกรอบหนึ่ง สามอีกห้าอันนี้จะครบละสวยอยู่ อีกห้าอัน เกม ขอร้อง ให้กันเถอะ ที่ยิ่งมีน้อยๆอยู่ เฮ้ยเอบวกไม่ออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมา อืม เอามงกุฎไปใส่หนึ่งอัน อุ้ยเอบวก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกห้าอันเลยนะ เอาละมันออกมาให้เราดีใจเล่นมาเนี่ยสามอันแรกเนี่ย สีทองปึ๊บ ไม่เอาสีทองเอาแบบ ขอใส่เยอะๆโอ้ สีทองอีกละ มาสวย อีกสี่อันแล้วขาดอีกสี่อัน แล้วขาดอีกสี่อันแล้วขาดอีกสี่อัน ขอให้มาจากอันนี้สักอันหนึ่งได้ปะ A A ถึง S เนี่ยมาสักอันหนึ่ง โอ้โหเงียบกริบ หรือเราควรไปสุ่มให้มันเป็น A บวกถึง S เลยวะ ดีกว่าปะ อย่างเกลือ โอเคจบ ไปอีกสี่อัน สี่อัน ปิดไว้ไว้หน่อยเถอะสี่อัน สวยฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ไม่ออก ฮึบ ไม่ออก เฮ้ยบวกมาแล้วรัวออกเถอะโอ้โหมาแล้วอีกสามอัน อีกสามอันอีกสามอันอีกสามอัน อีกสามอัน อีกสามอันอีกสามอันอีกสามอันขออีกสามอันเกม ฮึบ อุ้ยลูกโป่ง สามอันเกม งั้นหมดเดียวกันนี้เลย ฮึบปุ๊บ ปึ๊บ เอาละเริ่มไม่ออกละ A บวกเริ่มไม่ออกละ เกม A บวกสวยมา ฮึบ เราต้องลุ้นอุ้ยอันนี้ S มา A มา น่าน่าจะครบแล้วนะพวก A อ่ะ แต่ A บวกนี่แหละอีกอันเดียวใช่ป่ะอีกอันเดียวป่ะอีกอันเดียวป่ะขอดูดิ อีกสองอันอีกสองอันอีกสองอัน อีกสองอันอีกสองอันอีกสองอัน อีกสองอันอีกสองอัน อีกสองอันเกมอย่าให้กันยากขนาดนั้นเลย อีกสองอันอันเดียว ขอ กด A บวกเบกเลยไปมาจากนี้แหละ อึ๊บมาขอขอเกม มามาจาก A บวกนี้แหละมามาจากกล่องนี้ ไม่ต้องเปลือง มาจากกล่องนี้แหละโอ้โหได้ S ไปต่อ อันสุดท้ายอันสุดท้าย อันสุดท้ายเกมอันสุดท้าย เล่นให้เป็นเล่นให้เป็นเกมเล่นให้เป็น โอ้โหโอ้โห หนัก หนัก จบไหมโอ้ไม่จบ อันสุดท้ายเกม อันสุดท้าย มาเรียบร้อยจบ ฟู ฟู จบแล้วเอ้ยกดผิดกดผิด โอ้โห จบแล้วเราได้เรียบร้อย น่าจะคนแรกมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค เหลือเพชรอยู่สี่สี่พัน ก็หมดประมาณสี่พันเองนะหมดไปประมาณสี่พันกว่าๆเองนะเว้นนี้ถือว่าหมดไม่เยอะหมดไม่เยอะหมดไม่เยอะ ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่เราก็ เออดีใจดีใจหมดไม่เยอะเว้นก่อนก็หมดไปเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ละเว้นก่อนก็หมดไปไม่เยอะนะสำหรับเอาหมวกอีกา ก็น่าจะเอาเป็นเห็ดลูกโป่งแหละไม่น่าจะอย่างอื่นแล้วครับเล่นกับเดทตัวอย่างอื่นมันไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะดูละ แต่ไม้นี่ก็น่าสนใจอยู่นะไม้อ่ะแต่ว่าก็ไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ก่อนอย่างอื่นเอาไว้ก่อนเลย ไปวันนี้ก็จบไปมานะครับสี่พันประมาณสี่พันนิดๆอ่ะสี่พันเท่าไหร่นี่แหละผมลืมไปละสี่พันนิดๆหมดไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมดองพวกกล่องไว้ด้วยแหละมันก็เลยเปิดได้แต่กล่องแต่ว่ากล่องอ่ะไม่ได้ A ไม่ได้ A บวกเลยนะ ที่เปิดมา A บวกนี้คือได้จากไอ้นี่ล้วนๆเลยได้จากไอ้ สุ่มนี่เนี่ย ไปละ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาชมกันวันนี้ปิดเว้นไปแล้วสี่พันกว่าเพชรก็ถือว่าโอเคไม่เจ็บหนัก ไม่เจ็บเลยแหละต้องเรียกว่าไม่เจ็บเลยดีกว่า ไปแล้วครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย